ร้านนี้จะชื่อว่าร้านยำเขย่าทะเลดองครับเพื่อนๆ
นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นแซลมอนดองครับเพื่อนๆ
เอาอะไรดีคะสั่งได้เลยนะ คนแล้วนะคะ
ร้านนี้ชื่อว่าสมชายชาใต้ครับเพื่อนๆ ขวดละสี่สิบบาท กุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็จะมีเป็นหอยนางรมครับเพื่อนๆ โมจิครีมชีสครับเพื่อนๆ ร้านนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบยำแซ่บนะเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เดินเอียงออนทัวร์เราอยู่กันที่สถานี บี ที เอส มหาวิทยาลัยเกษตรครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆไปเดินชมนะครับบรรยากาศ งานเกษตรแฟร์ หกสิบเก้า นะครับเพื่อนๆ ในส่วนของงานเกษตรแฟร์ หกสิบเก้า นี่ก็จะไปดูในส่วนของโซน A โซน B ครับ ซึ่งจะเป็นอ่าโซนของกินสตรีทฟู้ดร้านอร่อยครับ เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูด้านในกันครับ ต้องบอกว่าวันนี้แบบพีคมากครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะเป็นวันเสาร์นะครับที่ผมมา วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ดครับ คนเยอะมากครับ ที่ที่ผมเดินมานี่ก็ประมาณ อ่า สิบเจ็ดนาฬิกา คนแน่นกันทุกปีนะครับ ต้องรีบมาไวหน่อยครับเพื่อนๆ ถ้า มาเย็นนะครับ คือ จะเดินแทบไม่ได้นะครับ จุดที่ผมเดินมาเนี่ยผมเดินมาฝั่ง ถนนพหลโยธินครับ หรือช่วง บี ที เอส อ่า มหาวิทยาลัยเกษตรนะครับเพื่อนๆ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นป้ายรถเมล์ฝั่งพหลโยธินครับเพื่อนๆ ทะลุมาได้หลายทางครับ ก็เดินเข้ามาได้ในงานนะ นี่ขนาดแบบ ห้าโมงเย็นครับเพื่อนๆ ยิ่งประมาณสัก ทุ่มสองทุ่มนี่แบบโอ้โหคนจะจะแน่นเลย เดินแบบ ไม่ต้องเดินครับ เดี๋ยวมันจะไหลไปเองครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดู ผมจะพาไปทางนี้ก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวขากลับผมจะเดินทะลุกลับมาทางด้านนี้นะฮะ ร้านนี้จะเป็น ร้านหอยย่างนะไอหอยนึ่งนะเพื่อนๆ โหหอมแบบกลิ่นตะไคร้มาก ขออนุญาตนะครับพี่ ครับ อันนี้ก็จะเป็นหอยหอยนึ่งเนาะพี่เนาะ หอยนึ่งตะไคร้ ก็ราคา เขาขายเป็นขีดขีดละสี่สิบบาทนะเพื่อนๆ เขาก็จะลวกให้หลังร้าน ดูคนซะก่อนครับห้าโมงเย็นครับ หรือสิบเจ็ดนาฬิกา ร้านปัง ปังเวอร์ครับเพื่อนๆ โหร้านใหญ่มากครับ ก็ ราคาชิ้นนะครับ ชิ้นละประมาณยี่ยี่สิบ ชิ้นละยี่สิบฮะ อ๋อชิ้นละยี่สิบห้าครับเพื่อนๆ น่าทานมาก สันติสุขครับ น้ำมะพร้าวร้านนี้ สูตรต้นตำรับจากจีนนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น โมจิครีมชีสนะเพื่อนๆแบบคนแน่นมากเลย ปั้นก็หลายหลังร้านแล้วนะ ความแน่นของร้านโมจิครีมชีสนะครับ เจียเจีย เจียเจียโมจิครีมชีสครับเพื่อนๆโอ้โหคนแน่นมาก King of the Food ครับเพื่อนๆร้านนี้ร้านดังเลย ขออนุญาตนะครับ <laughs> ขออนุญาตนะครับ เนี่ยร้าน King of the Food ก็จะเป็นตัวนี้เป็นอะไรฮะ เอาลูกชิ้นปลาหมึกอ่าเพิ่งเพิ่งเคยได้ยิน <laughs> ลูกชิ้นปลาหมึกครับเพื่อนๆอ่า หนึ่งชุดก็ประมาณสิบลูกหกสิบบาทเอง เนี่ยแล้วเขาก็จะมีเป็น ปลาหมึกอันนี้น่าจะเป็นแบบนึ่งมานะครับเพื่อนๆแบบนึ่งใหม่ๆแล้วมีราดน้ำจิ้ม ร้านนี้เป็นร้าน ไส้อ่อนทอดครับเพื่อนขออนุญาตนะครับ เป็นไส้อ่อนทอดครับเพื่อนๆอืม อันนี้ชุดเท่าไหร่นะฮะ ชุดละหนึ่งร้อยบาทเพื่อนๆ เดี๋ยวกันต่อครับเพื่อนๆไส้อ่อนทอดตัวนี้เป็นทอดมันครับ มีหลายอย่างครับมีทั้งแซลมอนทอดมันปูทอดมันกุ้งครับเพื่อนๆเนี่ย ทอดมัน ขออนุญาตนะ
ได้ค่ะ ผสมได้นะคะไหนนะจ๊ะ
ร้านนี้เป็น
หลายรสหลายแบบ
ร้านขนมสาลีแม่จรูนครับเพื่อนๆ อืม อ๋อมีมีแบบมาหลายหน้าเลยนะแม่ อืม เนี่ยมีหลายหน้าเลยครับเพื่อนๆชิ้นละสามสิบบาทนะครับแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
สามสิบบาท
ค่ะ
อันนี้แบบว่าแบบหน้าแบบแน่นมาก ซึ่งเมื่อก่อนก็จะเห็นแบบเป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้มาแบบมีหน้าฝอยทอง
ใช่ค่ะ
อันนี้เหมือนเผือกเลยใช่ไหมแม่
เผือกค่ะ
อืม
เผือกแน่นๆค่ะ
ค่ะ <laughs> เผือกแน่นๆเลย อันนี้ก็เป็นมะพร้าวแล้วแม่เนาะ
ค่ะ เป็นมะพร้าวอ่อนค่ะ
มะพร้าวอ่อน
ข้าวโพดค่ะ
อืมข้าวโพดก็มี
อันนี้มันม่วงค่ะ
อ๋อ มันม่วงก็มี
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่ายุคใหม่นี่แบบทำเขาเรียกอะไร <laughs> มีมี
ก็คือเราพัฒนาจากสาลี่แบบเดิมๆแล้วก็มาปรับเปลี่ยน
อ่า ปรับเปลี่ยนนะแม่เนาะ
ปรับเปลี่ยนเพื่อเราต้องการที่ว่าทำยังไงสาลี่ถึงจะแช่ตู้เย็นแล้วไม่แข็ง
อ๋อ
เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่สาลี่แช่ตู้เย็นได้แล้วไม่แข็ง
โอ้ ตัวนี้นะครับแม่เนาะแช่ตู้เย็นแล้วไม่แข็ง อันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวจะบอกว่าสมัยก่อนเราจะเคยเห็นสาลี่หน้าตาจะประมาณอย่างนี้นะแม่นะ <laughs> อ่า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้แบบว่าปรับปรุงมีแบบมีหน้าเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ
หน้า ร้านนี้เป็น ชื่อร้านว่าจินตะโกะนะหมึกยักษ์นะเพื่อนๆ มีทั้งหมึกทั้งกุ้งแล้วก็ปูนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นทายทาโกยากินะฮะ ก็มีเป็นเซตเป็นเซต ทาโกยากิสี่ลูกร้อยหกสิบบาทเพื่อน ทาโกยากิปูนี่จะราคาก็จะหกลูกสองร้อยสี่สิบบาทแปดลูกสามร้อยนะ ก็จะมีเป็นเซตเป็นเซต เซตก็จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ ครับ ร้านนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบยำแซ่บนะเพื่อนๆหลายยำมากยำเส้นแก้วยำไข่ต้มยำขาไก่ยำหมึกสี่สิบบาทครับเพื่อนๆ ราคาย่อมเยาครับ ถุงละสี่สิบบาทห้าสิบบาทมีฮะ ขออนุญาตนะครับ <laughs> ก็จะเป็นเซตเซตยำก็จะมีน้ำจิ้มราด อ่าเหมือนจะแบบเหมือนราดน้ำยำที่หลังครับเพื่อน ทำน่าทานมาก ร้านนี้เป็นร้านบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนครับเพื่อนๆกล่องละประมาณห้าสิบบาทครับเพื่อนๆก็จะมีเนี่ยผมเห็นมีหน้าฟักทองก็มีนะครับหน้าลำไยเนี่ย นี่แปลกมาก หน้าข้าวโพด ข้าวโพดก็มีหน้าเผือกอะไรเงี้ย มะพร้าวอ่อนนี่คือหลักเลยแล้วก็เป็นพวกลูกตาลนะเพื่อนๆ
เลือกได้เลยจ้าหนึ่งกล่องห้าสิบบาท
หนึ่งกล่องก็จะมี ห้าสิบบาทครับหนึ่งกล่องมีประมาณสองชิ้นนะเพื่อน แต่ชิ้นใหญ่อยู่นะฮะ แล้วเขาก็จะหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างเงี้ยครับ เต็มกล่องเลยห้าสิบบาท ร้านนี้ก็จะเป็นร้านเบียร์ทะเลทอดครับเพื่อนๆเป็น หมึกไข่ก็มีครับเพื่อนๆมีกระเซ็ตเป็นกล่องเป็นกล่องหรือว่าจะเป็นหมึกไข่เป็นตัวในตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ก็จะมี ตัวใหญ่เพื่อนๆก็จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ หรือจะเป็นอันนี้เขาเรียกว่า แถวบ้านผมเรียกปูจ๋านะครับก็จะมีเป็นกล่องเป็นเป็นน้ำจิ้มเป็นจิ้มไว้ อันนี้เขาเรียกปูอะไรนะ ปูกระตอยอ่า อันนี้หมูยออุบลครับเพื่อนๆร้านใหญ่มาก ยาวไปด้วยนะ เขาขายเป็นไม้เพื่อนๆสิบไม้แถมหนึ่งอ่ะก็จะมีแบบเป็นน้ำจิ้มราดให้หรือว่าถ้าใครแบบจะซื้อเป็นแผ่นเป็นแผ่นแบบกลับไปบ้านก็มีนะ หมูยออุบล ราดเป็นน้ำจิ้มแต่ไม้ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับไม้ละสิบบาท ไม้ละสิบบาท สิบไม้แถมหนึ่งใช่ไหม อืมหรือว่าจะอันนี้ซื้อขายเป็นแผ่นแผ่นเท่าไหร่ฮะ
แปดร้อยยี่สิบครับน้ำหนักครึ่งกิโลครับ
ครึ่งกิโลร้อยยี่สิบเนาะอ๋อ แจ๋วเลย
หนังหมูไม้หนึ่งก็พริกสด
เนี่ย เรามีทั้งแบบหนังหมูพริกไทยดำอะไรเงี้ย มีหลายอย่าง เนี่ยถ้าใครกระหายน้ำต้องร้านนี้เลยน้ำชงอมมังกรครับเป็นมีชาดำเย็นชามะนาวอะไรเงี้ย เขาก็จะ ทำเป็นแบบเป็นถุงเป็นถุงนะเพื่อนๆ เดินไปเรื่อยๆนะฮะ ขออนุญาตถ่ายร้านหน่อย อ่าเป็นพาสต้าอบชีสครับเพื่อนๆชิ้นละประมาณห้าสิบเก้าหกสิบเก้าบาทเพื่อนๆ มีลาซานญ่าก็มีครับเพื่อนๆ ใครสายชีสนี่ต้องชิม <laughs> อ๋อแล้วก็มีเป็นขนมปังปิ้งเนาะ ชิ้นละยี่สิบห้าบาทเนี่ยมีขนมปังปิ้งแล้ว ใหม่ๆเลย ย่างกันหน้าเตา ร้านนี้เป็นร้านซูชิปะล่ะ ต้องบอกว่า ของร้านเขาเยอะมากครับเพื่อนๆชิ้นละสิบบาทเอง สิบแถมหนึ่งเองครับ อันนี้ก็เบิร์นกันหน้าหน้าเตาเลย เบคอนมีไข่ปูนะเพื่อนๆ นี่ ใหม่ๆเลย แต่เขาทำสดใหม่มากเลยครับเพื่อนๆน่าทานมาก ชิ้นละแค่สิบบาทเอง ตอนนี้เราก็อยู่ตรงสามแยกครับเพื่อนๆถ้าเลี้ยวขวาก็น่าจะไปโซน ไปทางโซน B นะ อ๋อโซน A ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมพาไปดูทางโซน A ก่อนนะ
ฉันอยู่ตรงร้านชีสฉันอยู่ตรงแยก
ร้านนี้จะชื่อว่าร้านยำเขย่าทะเลดองครับเพื่อนๆ โอ้ยก็จะเป็นแนวทะเลดองมีพวกปลาแซลมอนมีกุ้งซีอิ๊วปูม้าซีอิ๊วเพื่อนๆหรือจะเป็นพวกกุ้งแช่น้ำปลาก็มี ทางร้านก็จะมีเป็นอ่ามีน้ำจิ้ม อ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเพื่อนๆ นี่ปลาแซลมอนก็มีนะฮะ มีกุ้งกุ้งซีอิ๊วนะ มีปู
กินด้วยกันไหมหรือว่าจะแยกกัน
อันนี้ก็จะเป็นแซลมอนดองนะเพื่อนๆ
เอาอะไรดีคะสั่งได้เลยนะ โอนแล้วนะคะ
แซลมอนแบบมีเป็นแซลมอนสดก็มีเพื่อนๆแบบแผ่นใหญ่มาก
ก่อนได้นะคะทะเลดองด้านนี้
อันนี้เขาจะตักกันกล่องละเก้าสิบเก้าบาท คนแน่นจริงเลยครับเพื่อนๆ พอปก ร้านนี้ข้าวเกรียบ เฮเดนะครับเพื่อนเป็นข้าวเกรียบแบบ ข้าวเกรียบเห็ดนะครับสาหร่ายโนริ มียอดมะพร้าวอะไรเงี้ยมันม่วงอันนี้เป็นน่าจะเป็นรสมันนะ แต่คนเยอะมาก นี่เขาทอดกันหลังร้านแล้วเพื่อนๆ พี่ขออนุญาตนะ <laughs> นี่เขาทอดกันใหม่ๆหลังร้านเลย แล้วมีเป็นแพ็คเป็นแพ็ค พี่อย่างนี้แพ็คเท่าไหร่ครับ อ๋อห่อละสี่สิบสามห่อร้อยเพื่อนๆ ลูกค้าเยอะมาก แล้วก็ทอดกันใหม่ๆเลย ถุงละสามสิบห้าบาท ถุงละสี่สิบบาทเพื่อนๆแต่ สามสามถุงร้อยครับ
เราจะเจอเขางานนะคะ
อันนี้คือร้านกุ้งแช่น้ำปลา โกดังนิวนะเพื่อนๆ ก็จะมีทั้งแซลมอนมีกุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็จะมีเป็น หอยนางรมครับเพื่อนๆ เขาก็มีเป็นเซตอันนี้เซตละประมาณหนึ่งร้อยใช่ไหมฮะ เซตละหนึ่งร้อย อ๋อครับเซตละหนึ่งร้อยถึงถึงสองร้อยเพื่อนๆ
เดือนเดือนหนึ่งก็อาจจะร้านอร่อยเยอะกว่าคนอยู่แต่ก่อน
ไอ้ของมาลงใหม่แล้วเพื่อนๆ โมจิครีมชีสครับเพื่อนๆ ก็มี ขนาดประมาณแปดสิบเก้าบาทนะเพื่อนๆนี่ร้านนี้เขาคือเจ้าแรกบรรทัดทองนะครับ นี่มาออกร้าน ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าไส้ของมันนะฮะมีหลายอย่างเลย อืม
เมนูเครื่องดื่มมีตั้งเยอะแยะเลือกทำนมข้าวโพด
ทางร้านก็ยังมีเป็นชีสเค้กด้วยนะครับเพื่อนๆก็คือราคาเริ่มต้นที่ห้าสิบเก้าบาทเนาะ อืมห้าสิบเก้าก็จะเป็นชิ้นเป็นชิ้น เนี่ยหน้าตาก็จะอย่างนี้ อ๋อนี่ก็จะเป็นช็อกโกแลตดูไบฮะอ่าครับ
ไม่ต้องตามรถเอารถเลี้ยวซ้ายแล้วตรง
ร้านนี้ชื่อว่าสมชายชาใต้ครับเพื่อนๆ ก็จะมีเป็น ชาซีลอนครับมีโกโก้ชาเขียวกาแฟโบราณแล้วก็ชาไทยครับเพื่อนๆที่นี่ขายอยู่กันที่ขวดละสี่สิบบาทครับ ขวดละสี่สิบบาท หรือจะเป็นแก้วเขาก็มีแก้วประมาณห้าสิบหกสิบหกสิบห้าบาทครับเพื่อนๆ
พอเปลี่ยนถุงยังไง
เดินไปเรื่อยๆครับเพื่อน นิชาไข่ปิ้งครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นไข่ขออนุญาตนะครับ ก็จะเป็นไข่ปิ้งนะชื่อว่านิชาไข่ปิ้ง ตัวนี้เริ่มไม้เท่าไหร่ฮะ ไม้ยี่สิบห้าบาทครับ เนี่ยเป็นไข่ปิ้งแล้วก็จะมีเป็นน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมพี่อ่าไข่ปิ้งน้ำจิ้มซีฟู้ดครับเพื่อนๆเนี่ย เดินไปเรื่อยๆนะครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะครับ ไข่ปลาหมึกครับเพื่อนๆ โอ้ไข่ปลาหมึกน่าทานมาก อันนี้เขาเรียกว่าหมูสามชั้นคั่วเค็มครับเพื่อนๆ ขออนุญาตนะครับ หมูสามชั้นคั่วเค็มนะฮะ นี่เขาขายเป็นกล่องเป็นกล่อง กล่องเท่าไหร่ครับพี่
ขีดละแปดสิบห้าบาท
อ๋อขีดละแปดสิบห้าบาท อ๋อพี่มันทำไมมีสองอย่างฮะอันนี้
มีแบบหวานแบบเค็มครับ
อ๋อมีแบบหวานเป็นเค็มนะครับเพื่อนๆแบบหอมมากเลยครับ
มีหมูมีไก่
ร้านนี้เป็นเคบับนะเพื่อนๆมีไก่หมูเบคอนปูอัดก็มีครับ อืม ราคาก็อยู่ที่หกสิบบาทเพื่อนๆแต่ถ้าเพิ่มชีสก็เป็นสิบบาท นี่ มีหลายอย่างเลย ร้านนี้ก็จะเป็นเตี๋ยวแห้งแซ่บทรงเครื่องครับเพื่อนๆ แต่เครื่องเขาแบบว่าน่าทานมากนะเพื่อนๆดูดิ กระเทียมแบบกระเทียมเจียวแบบว่ากระมังใหญ่มาก แล้วก็จะมีเป็นหมูกรอบแบบชิ้นเบ้อเร่อเลยเพื่อนๆเนี่ยมีเกี๊ยวด้วย ก๋วยเตี๋ยวแซ่บแห้งก็ราคาอยู่ประมาณเจ็ดสิบบาทครับเพื่อนๆ แล้วก็พิเศษก็จะแปดสิบบาท
ถ้าปรุงไปเลยป่ะครับ
แต่หมูกรอบนี่ถ้าคือถ้าซื้อต่างหากก็ขีดละเจ็ดสิบบาทเพื่อนๆ ร้านนี้จะ อยู่ล็อก เอ หนึ่งเก้าหนึ่งครับเพื่อนๆก็จะเป็นแนว หอยเสียบนะเพื่อนๆก็จะเป็นหอยเสียบ อ๋อตัวนี้เดี๋ยวเอาไปลวกอีกทีใช่ไหมฮะอ๋อ หอยเสียบเพื่อนๆ ก็ราคาไม้ละแค่ยี่สิบบาทครับ